สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Fortuner นะครับเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นขอบ 18 นะครับล้อจะเป็นสีไฮเปอร์ นะครับล้อตัวนี้นะครับล้อชุดนี้นะครับใส่ได้กับรถ Toyota 6 รูมาตรฐานทุกคัน นะครับไม่ว่าจะเป็น Vigo Revo ที่เป็นตัวสูงนะครับ Fortuner Legender ใส่ได้หรือเอาไปใส่รถตู้คอมพิวเตอร์ที่เป็น ของตัวปัจจุบันก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับล้อแท้เป็นยังไง ตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับก็จะมีตาโตโยต้าอยู่นะครับชัดเจนนะครับตาโตโยต้านะครับ นะครับตัวนี้เป็นขอบ18นะครับกว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่30นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่30นะล้อนะครับล้อตัวนี้นะครับผลิตนะครับเมื่อปี21นะครับเดือนสิงหานะครับ August นะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหม่ นะครับล้อตัวนี้นะครับเดิมแท้เลยนะครับตัวนี้ ให้ดูก่อนเลย นะครับ ล้อเป็นสี hyper เลย นะครับลูกค้าถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งชุดนะครับราคาไม่แพงซื้อล้อเปล่าก็ได้ล้อพร้อมยางก็ได้นะครับแต่ถ้าคอนเซ็ปต์เราคือล้อพร้อมยางนะครับจะคุ้มกว่าซื้ออย่างใดอย่างเดียวแน่นอน นะครับสนใจสอบถามมาได้นะหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ ก็ตั้งอยู่พระรามที่2นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะตั้งอยู่พระรามที่2บางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเล21นะครับหรือ21มา200เมตรนะครับติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอย นะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ